สวัสดีครับ NTT Channel นะครับ วันนี้มาพูดถึงการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับกล่อง OBD Scanner กันหน่อยนะครับ ว่าทำไมบางคันเนี่ยเชื่อมต่อแล้วไม่ได้สักทีนะครับมาดูกัน นี่เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเช็คยังไงว่าตัวเนี้ยเราเชื่อมต่อได้หรือยังนะครับ อย่างแรกเลยมาดูกัน แอปแรกที่ผมแนะนำก็คือแอป Torque Pro นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ยังเชื่อมต่อไม่ได้เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเป็นที่อะไรนะครับ ดู status ก่อน อย่างแรกเลยเพราะว่าตรงนี้ครับ เขียนว่ายังไม่ได้ connect to Wi-Fi นะครับ ออกไปที่หน้าแรกก่อนนะครับ เรามาดูที่การเชื่อมต่อของเรานะครับ กล่องตัวนี้เป็นกล่อง OBD Scanner แบบ Wi-Fi ดังนั้น เรามาดูที่ setting ของตัว Android หรือว่าโทรศัพท์ของเรากันนะครับ ว่า Wi-Fi เนี่ยได้เชื่อมต่อไหม จะเห็นว่ามันไปจับกับตัวอื่นอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องติดรถยนต์นะครับ ดังนั้นกล่องของเราอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ connect เลยหนึ่งอย่างนะครับนี่ครับที่ทำให้เชื่อมต่อกล่องไม่ได้ อันนั้นเราต้องเชื่อมต่อกด connect ไปครับ ดูให้ขึ้นว่า connect เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่โอเค พอ connect เรียบร้อยแล้ว เราก็กลับไปที่แอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับตัวนี้นี่ครับปึ๊บโอเค ได้เรียบร้อยเห็นไหมครับ รูปรถจะนิ่งนะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้เนี่ยนี่ครับ ลองเข้าดูพวกเกจวัดต่างๆนะว่าค่าขึ้นครบไหมนะครับ นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือตรงนี้ครับ เข้าไปที่ setting ของตัวแอปตัว Torque นะครับ มาดูที่ OBD adapter นะครับ ตรงนี้ครับ OBD adapter setting นะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นแบบ Bluetooth หรือ Wi-Fi เป็นข้อที่ 2 แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น OBD scanner แบบ Wi-Fi ดังนั้นเราต้องเลือก Wi-Fi นะครับให้ถูกต้องนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะใช้ได้แล้ว อันนี้แอปแรกครับ เดี๋ยวมาดูอีกแอปหนึ่งอีกแอปที่แนะนำใช้ก็คือ Car Scanner ตรงนี้ครับ อย่างแรกเลย มาดูที่ Setting เสร็จแล้วไปที่ Connection นะครับ แอปนี้เหมือนกัน อุปกรณ์ที่เราใช้เป็นแบบ Wi-Fi ให้เลือก Wi-Fi นะครับ ถ้าเป็น Bluetooth ให้เลือกอันล่างนะครับ เอาละเช็คอันแรกเสร็จ Wi-Fi เรียบร้อย อันที่2นะครับ ลืมไปนอนตรงนี้ครับ ตรง Connection Profile นะครับ เลือกรุ่นให้ถูกต้องนะครับ คันนี้เป็น Honda City ก็เลือกรุ่น Honda City นะครับ เลือก Honda แล้วก็รุ่นย่อยเนี่ย ถ้าไม่มีเนี่ยให้เลือกเป็นแบบรวมทั้งหมดก็คืออันบนสุดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ อันนี้เช็ค 2 อย่างเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็กด connect ใช้งานครับ นี่แอปนี้จะง่ายครับ ไม่ยาก ข้อดีของตัวนี้ก็คือนี่ครับ All Sensor เนี่ยดีมากๆเลยทำให้ดูง่ายมาก เช็คได้หมดเลย ตัวนี้ อัตราเฉลี่ยน้ำมันเท่าไหร่เห็นไหมครับ 14.2 ต่อ 100 กิโลเมตร มี boost ลบ 0.59 บาร์เห็นไหมครับ มีอะไรอีก distance travel อันนี้ขับไปเท่าไหร่ 1.4 กิโลครับวันนี้วิ่งไป โอเค เอาละเห็นไหมครับ วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่าเวลาเราเชื่อมต่อแอปแล้วเนี่ยใช้ได้หรือไม่ได้ หรือว่าเราเชื่อมต่อถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยลองดูตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ